เฮ้ยช่วงนี้ฝนตกบ่อยจังเลย
ไม่รู้ใครปักตะไคร้อ่ะปีนี้ฝนตกหนักมากเลย
สงสัยแห่นางแมวด้วยแน่เลย
ฉันเลือกร่มสีดำให้คุณนะคะ
โอเค
ไปจ่ายเงินเลยค่ะ
35 หยวนครับ ขอบคุณนะครับนี่เงินทอนครับ คุณอยากได้ผ้าขนหนูสักผืนหรือเปล่าครับหรือว่าทิชชู่อะไรพวกนี้นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องแล้วค่ะ
ดูแลแต่แฟนคุณใช่ไหมล่ะครับ เห็นคุณเปียกทั้งตัวเลย
เปล่าค่ะเปล่าพวกเราไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ซางอู๋เยียน
ฮะ
ขอโทษนะครับไม่ทราบว่าผ้าขนหนูอยู่ไหน
วางอยู่กับร่มกันฝนทางนั้นนะครับ
ขอบคุณ ไปเอามา
ถ้างั้น คุณ ปล่อยมือฉันก่อนได้มา
话不多说，一直在等
ให้ตายเถอะ ฉันเป็นแบบนี้ตลอดเลย โอ้ย
一直陪着我，让我不再怕日落，太阳雨故意洒落我的肩头。
想起了什么？像是在哪里听过，不自觉的
เสี่ยวลู่โทรมา
眼神先认出你的我。
ฮัลโหล
ออกมาได้แล้ว
对我笑着，说歌词拗口。
我熄灭以后，黑暗中
ผมไปก่อนนะ
โอเค
我
บายบาย
时常言不由衷，但遇到你后，一切变不同。
遇到你后，星空一直在闪。
遇到你后，才学会
ไปเอามา
爱的自由，想对你说，只要有你就足够，用整个宇宙。
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。